ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับมายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมายจะมาแชร์เทคนิคการปักชื่อ การปักตัวอักษรภาษาไทยนะคะสำหรับใครที่อยากปักของขวัญให้กับคนพิเศษ หรือว่าคุณแม่ที่อยากปักของใช้ปักเสื้อนักเรียนให้ลูก ก็ห้ามพลาดเลยค่ะคลิปนี้นะคะมายจะมาสอน 3 เทคนิคด้วยกันเป็นเทคนิคที่เบสิกมากๆสำหรับมือใหม่ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็มาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ ค่ะมายก็จะใช้เป็นสะดึงตัวนี้นะคะ สะดึงขนาด 5-6 นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าที่เอาไว้ปักเนาะไม้ร่างไว้แล้วนะคะ นี่นะคะเป็นชื่อฟอนต์ของเราที่เราจะปักวันนี้ แล้วก็ไหมโอลิมปัสนะคะ เบอร์ 25 สีน้ำตาลเข้มเนาะ แล้วก็มีกรรไกรตัดได้แบบนี้ มีเข็ม จะใช้เป็นแบบนี้นะคะ เข็มเบอร์ 8 เนาะ จริงๆเข็มแล้วแต่ที่เราถนัดแล้วก็ขนาดของไหมด้วยนะคะ ว่าเราจะปักแบบ เส้นใหญ่หรือเส้นเล็ก โอเค ไปเราไปเริ่มทำกันเลยเนาะ อันดับแรกก็ใส่สะดึงก่อน เวลาดึงได้นะคะ เราจะหาที่มันเป็นปลายเนาะ แล้วก็ดึงออกมาอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราดึงออกมาแล้วมันพันกัน ก็แสดงว่าไม่ใช่ด้านที่ถูกนะคะ ต้องดึงอีกด้านหนึ่งเนาะ ถ้าอย่างเงี้ยไม้ดึงออกมาไม่มีตรงไหนพันกันเลยเนาะ นี่ ดึงออกมาได้แบบนี้ ทีนี้ก็กะความยาวแบบที่เราจะ ใช้เนาะ ก็จะใช้ประมาณนี้ โอเค พอเราดึงออกมาแล้วนะคะ ก็มันจะมีไหม6เส้นนะคะ นี่เห็นกันไหมเอ่ย มีไหม6เส้น ที่ไมค์จะปัก ไมค์ดึงมา2เส้นนะคะ ดึงออกมาอย่างนี้เลยเนาะ ค่อยๆดึง อันนี้เป็น2เส้นนะทุกคน นี่เข้าไปแล้ว ค่อยๆดึง ก็จะเอาได้หมุนมาแบบนี้นะคะ นี่หมุนมาแบบนี้เนาะ เอาได้หมุนมาแบบนี้ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็หมุน ชึบชึบมาอย่างนี้แล้วก็ ค่ะ เราจะมาเริ่มปักเทคนิคแรกกันนะคะ เทคนิคแรกก็คือ back stitch นะคะ หรือว่าด้นถอยหลังนั่นเองนะคะ
ค่ะเทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคที่ใช้ในงานเย็บมือนะคะ เย็บแทนจักรได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการปักนะคะ เราก็จะแทงเข็มขึ้น แล้วก็แทงเข็มลงเป็น หนึ่ง แทงเข็มลงเป็น1ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็แทงเข็มขึ้นล้ำไปข้างหน้าอีก1ช่องนะคะ ตรงนี้มายก็จะทำถี่หน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงโค้งเนาะ แล้วก็แทงเข็มลงแบบนี้ค่ะ กลับไปที่ จุดตรงกลางนะคะ แล้ว ค่ะ ซึ่งลักษณะการปักนะคะ ก็จะได้อารมณ์แบบเหมือนเส้นประเล็กๆติดต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ กลายเป็นเส้นเนาะ ถ้าช่วงไหนที่ ยาวนะคะ เราก็ ทำฝีเข็มยาวหน่อยก็ได้นะคะ ตรงช่วงที่เป็นเส้นตรงอ่ะ ก็ปักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วแบบแรก เทคนิคที่2นะคะก็คือ Stem stitch หรือว่าการปักเดินเส้นนั่นเองนะคะ วิธีการปักนะคะ แทงเข็มขึ้น แล้วก็แทงเข็มลงไป1ช่องสติชนะคะ แล้วก็ดึงเส้นด้ายไปไว้ข้างหลังก่อนนะคะ แล้วก็แทงเข็มขึ้นตรงกลางนะคะ แบบนี้ อาจจะเห็นได้ว่าตรง ที่เป็นเส้นโค้ง ตรงหัวนอหนูนะคะ ไม้ก็จะดึงไปตามทิศทางของเส้นโค้งนั้นๆนะคะ แล้วก็จะใช้ เส้นที่ แล้วก็จะแทงเข็มขึ้นตรงกลาง พอเวลาเราดึงไหมอย่างเงี้ย มันจะช่วยดัน ไหมของเรา ดันเส้นของเราให้โค้งไปตามรูปทรง ไปตามลายเส้นมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นช่วงเส้นตรงแบบนี้เราก็ ดันไปด้านเดียวกันนะคะ ลายเส้นมันโค้งไปด้านไหนนะคะ แล้วก็ดึงไหมไปด้านนั้นนะคะ ปักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เทคนิคเดินเส้นนี่ก็ไม้ชอบมากๆนะคะ แล้วก็ใช้บ่อยมากด้วย เอาไว้เดินเส้น ลายก้านดอกไม้ใบไม้อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ การที่เราดึงได้ไปตามมุม ดึงด้ายไปตามทิศทางการโค้งของลายนะคะ มันจะทำให้ลายปักของเราโค้งไปตามเส้นสวยมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเทคนิคที่ 3 นะคะ ก็คือ Satin stitch หรือว่าการปักทึบนั่นเองค่ะ หรือบางคนจะเรียกว่าปักถม ค่ะ มายก็ลืมกดอัดตัวนอหนูแล้วก็ <laughs> ทอทหารนะคะ ก็เลย ทำมอม้าให้ดูแทน ก็การปัก ลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นการ ปักทึบ แล้วก็ปักทึบลงไปตามช่องของ ตัวอักษรเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัวอักษรของมายจะมีส่วนที่หนา เราก็จะปักแบบเฉียง 45 องศา อันนี้แล้วแต่ถนัดนะคะ บางคนก็ปักแบบตรงๆไปเลยก็ได้เนาะ แต่มายว่าเฉียง ปักแบบ 45 องศาจะสวยกว่านะคะ ก็แทงเข็มขึ้น แล้วก็แทงเข็มลงเป็น1เส้น แล้วก็ ปักถมไปให้เต็มนะคะ ส่วนจะถึงตรงที่เป็นเส้นบางเนาะ เราก็จะใช้เทคนิค เราก็จะใช้ stem stitch มาปักเสริมด้วยนะคะ เป็นการปักเดินเส้นเนาะ ตรงช่วงที่ ถึงเส้นตัวอักษรที่บางนะคะ พอมาถึงช่วงที่หนาอย่างเงี้ย เราก็ปักถมไปตามขนาดของตัวอักษรเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆทำ
ค่ะ 3 เทคนิคนี้นะคะ ก็สามารถไปปักได้ปักลงบนเสื้อ ปักลงบน ของขวัญผ้าเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คนขอกันเข้ามาเยอะมากๆเนาะ เทคนิคนี้ก็น่าจะได้ใช้กันนะคะ ถ้าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ก็ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ถ้าทำออกมาแล้วงานมันยังไม่ดีนะคะ เราต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าการที่เราจะทำอะไรก็ตามนะคะ มันต้องเริ่มมาจากไม่เป็นก่อนนะคะ ค่ะ ถ้าเราตั้งใจนะคะ เราฝึก มันต้องมีสักวันที่เราประสบความสำเร็จนะคะ มันต้องสวย มายเชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มายด้วยนะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะ มายก็มีเพจ Facebook ด้วยเนาะ Facebook ชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยนะคะ mind nutmon ก็ไปติดตามกันได้นะ มายก็จะมาแชร์สิ่งดีๆอย่างนี้ให้เพื่อนๆชมกันอีกนะคะ ก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ อยากให้มายทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรเนาะ โอเค ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย